สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาท่านไปเก็บกะเพรา <laughs> ไม่ใช่ครับ เดี๋ยววันนี้จะพาท่านไปดูเสื้อบอลนะ มีคนนะ ส่งมาให้ผมประมูลอีกแล้วนะ หลังจากที่โพสต์ไปไม่กี่วันเองนะไปะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง เด็ดๆ เยอะแยะมากมายเลยไป สวัสดีครับคุณผู้ชมนะ วันนี้นะ มีคนเอาเสื้อมาให้ผมฝากประมูลนะถึงบ้านเลยนะ เอามาล็อตใหญ่เลยนะ ก็หลังจากที่ผมลงรับฝากประมูลเสื้อไป แค่วันเดียวเองนะ คนก็เริ่มทยอยส่งมาเยอะมากนะ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะส่งมาก็ส่งมาได้นะ ติดต่อมาได้ที่ผม เอ่อ ติดต่อมาทางที่ผมเนี่ย ทาง Facebook เลย หรือไม่ก็เบอร์โทรข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะ แล้วก็โทรมาสอบถามกันได้นะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ ว่ามันมีทีมอะไรกันบ้างนะ แต่ผมบอกเลยโคตรเด็ด เด็ดหลายตัวเลยนะ เดี๋ยวดูตัวแรกเลย นี่ เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่าลืมนะ ส่ง เอส เอ็ม เอส นะ มาคุยกันได้นะข้างล่างนี่นะ อ่า ส่งมาคุยกันได้นะ อ่า เดี๋ยวเรามาอ่าน เอส เอ็ม เอส ก่อนนะ เอ่อ อืม พี่ครับ อยากได้ฟัก อ้าว ไอ้บ้า ส่งฟักไม่รู้เหรอ นี่ นี่ ใครมาดูเสื้อ ไม่ได้มาดูฟัก เออ นะ นี่ ตัวแรกเลย เป็นเสื้อของเมืองทองนะ ปี สองพันสิบสอง หายากมากเลยนะ ใครอยากได้นะ มากดติดตามรอไว้เลยนะ ด้านหลังก็สกรีนเบอร์สิบนะ ติดเบอร์สิบนะ Full Option เลยตัวนี้นะ ธีรศิลป์แดงดา เบอร์เจ้าของเสื้อบอกว่าเป็น blue box แท้ด้วย หายากนะ มากด มากดติดตามรอไว้เลยนะ โอเค แล้วก็จะเป็นพวก เอ่อ ทีมชาตินะ ตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อเชียร์แหละนะ เสื้อเป็นเสื้อเชียร์นะ แล้วก็เป็นเมืองทอง เอ้ย เมืองทองตัวนี้นะ ปีสองพันสิบสองนะ มีลายเซ็นของล็อบบี้ฟาวเลอร์นะ นี่นะ อ่า นะ มากดติดตามไว้นะ ตัวนี้ก็เป็นเสื้อ เอ่อ ยู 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 ดี อัลมาเรียนะ เออ นะ ของธีรศิลป์แดงดาตอนนั้นไปย้าย ย้ายไปเล่นอยู่สักพักหนึ่งนะ ก็ใครอยากได้ก็มาร่วมประมูลได้นะ ก็เอาไว้ใส่เตะบอลขำๆนะ โอเค แล้วก็นี่ก็เป็นเสื้อ เอ่อ เมืองทองนะ สีดำนะ นี่นะ ด้านหลังติดเบอร์ ล็อบบี้ฟาวเลอร์นะ ก็ถือว่าล็อตนี้เอามาเยอะอยู่นะ เอามาให้ถึงบ้านเลยนะ จะได้ไม่ต้องเสีย บ้านก็อยู่ใกล้ผมไง ก็เลยไม่ต้องเสียค่าส่ง ก็เลยขนมาให้ถึงบ้านเลย เดี๋ยวเราไปดูตัว เดี๋ยวเราไปดูอันนี้ นี่เยอะ เยอะมากคุณผู้ชม นี่นะ นี่ก็จะเป็นพวก เอ่อ อันนี้เป็นเสื้อ อันนี้เขาบอกว่าเป็นเสื้อยืดชลบุรีนะ แต่ผมยังไม่ได้แกะนะ เป็นเสื้อยืดชลบุรีนะ ตอนนี้ก็เป็นเสื้อประตูทีมชาติไทยนะ นี่ ของที่เขาให้มาก็ของแท้แทบจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นะ นี่ก็เป็นเสื้อโปโลทั่วไปเนาะ อ่า แล้วก็นี่ก็เป็นเสื้อวงเสื้อวิ่งนะ นะ ประมาณนี้นะ ของกกทนะ อันนี้ก็เป็นอาร์มี่นะ อาร์มี่ ประตูอาร์มี่นะ นี่ก็เป็นเสื้อประตูทีมชาติไทยนะ ตัวนี้หายากอยู่นะ สีดำทมิฬอย่างนี้เลยนะ หายากตัวนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็ร้อยปี เอ้ยไม่ใช่ดิ ช้างศึกเล่นไม่เลิกนะ ช้างศึกเล่นไม่เลิกนะ อืม นี่ประมาณนี้เลยนะ อ่า อ่า เอส เอส ว่าไง เอส เอส อ๋อ ชอบมากครับพี่ สวยงามมากครับ แหม เป็นไง <laughs> บอกแล้ว มากดติดตามไว้นะ ตัวนี้ก็เป็นเสื้อ เอ่อ ลายพราง โปโลลายพรางนะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อประตูทีมชาติไทยนะอ่านะ นี่โปโลทีมชาตินะเห็นป่ะส่งมาหลากหลายรายการเลยนะอันนี้ก็เสื้อแนวแบบพี่ขาวป่ะพี่ขาวทองกวาวนะ นะอันนี้เป็นเสื้อนี่ของแท้นะตัวนี้นะของแท้เลยเป็นไนกี้เสื้อยืดไนกี้ทีมชาติไทยนะเสื้อยืดไนกี้ทีมชาติไทยนะนี่ป้ายยังอยู่เลยนะราคาป้ายหกร้อยเก้าสิบบาทนะใครตามหาเนี่ยนะมามาเจอกันได้นะนะนี่นะนี่เหมือนกันเลยเหมือนเมื่อกี้เลยนะราคาป้ายก็หกร้อยเก้าสิบบาทเหมือนกันเสื้อยืดทีมชาติไทยนะนั่นเออแล้วอันนี้ก็ประมาณนี้นะเป็นไนกี้แท้เลยนะเสื้อยืดทีมชาติไทยนะนะก็ประมาณนี้แหละนะผมเอามาให้ดูเอามาให้ดูก่อน เพราะว่าท่านจะได้รู้ว่าผมอ่ะมีเสื้อตัวนี้แล้วท่านก็จะได้มาร่วมประมูลนะเอ่อก็อย่าลืมแหละมากดติดตามไว้แหละนะผมบอกแล้วว่าช่องผมอ่ะเสื้อมันจะเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะเข้ามาเข้ามาส่วนมากจะเป็นเสื้อที่หายากๆนะหายากๆหลายตัวเลยนะ
Okay.
อืม ก็ประมาณนี้แล้วกันวันนี้เอามาให้ดูประมาณยี่สิบตัวนะถือว่าเด็ดๆทุกตัวเลยอ่าเดี๋ยวมาอ่าน เอส เอส หน่อยเร็ว พี่ครับอยากได้กะเพรา โอ้อะไรของมันนะเฮ้ย ให้ดูเสื้อไม่มาดูกะเพรา <laughs> นะโอเควันนี้ก็ลาดีกว่าเนาะเดี๋ยวไปเจอกันในโพสต์ของวันต่อๆไปนะผมลงประมูลทุกวันแหละช่วงนี้นะโอเควันนี้ก็ลาแล้วครับสวัสดีครับ คุณจะไม่พลาดเสื้อบอลสวยๆเพียงคุณกดปุ่ม subscribe หรือกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเสื้อบอลสวยๆ ก็จะส่งถึงหน้าจอมือถือคุณ นะจ๊ะ <laughs>